สวัสดีครับ วันนี้ช่อง PARAT PHA PAI ขอรีวิวเส้นทาง จากระยองไปสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพนะครับ มาดูเส้นทางกันเลย จาก Google Map นะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปด นาที ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ เรามาเริ่มเดินทางกันเลย โดยจากระยองนะครับ เราใช้ถนนหมายเลขสาย สามสิบหก นะครับ ขับตรงต่อไปเรื่อยๆ จนถึงที่จะเชื่อมต่อถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ ถนนสายมอเตอร์เวย์วันที่เรารีวิวนะครับ เส้นทางที่เราไปสภาพอากาศ สภาพท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง เมื่อผ่านสนามพีระเซอร์กิตนะครับ ที่ทางท้ายมือเราขับตรงมาสักพักนะครับ เราก็จะเห็นป้ายถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ ที่จะเลี้ยวซ้ายช่องทางซ้ายนะครับ ไปยังถนนมอเตอร์เวย์นะครับเมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ ก็จะรับบัตรนะครับ บัตรทางด่วน แล้วเอาไปชำระขาออกที่เราจะออกนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับเราขับตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ หากใครต้องการทำธุระส่วนตัวนะครับ ก็สามารถเข้าจุดพักมอเตอร์เวย์ได้นะครับ แต่ถ้าหากใครไม่มีธุระที่จะต้องทำนะครับ ไม่พักรถก็สามารถขับตรงต่อไปได้เลยซึ่งวันที่เราไปนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อพักรถแล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะครับ ยังที่พักมอเตอร์เวย์จุดนี้นะครับ เมื่อเสร็จธุระแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อได้เลยเมื่อขับออกจากจุดที่พักนะครับ สักพักก็จะข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ คนที่ใช้เส้นทางนี้นะครับ ก็จะรู้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็ยังขับตรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราสังเกตนะครับ ขับรถไปสังเกตป้าย ลาดกระบังพระโขนงนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ พอเห็นป้ายนะครับ ก็จะบอกว่าชิดซ้ายนะครับ เราก็เตรียมตัวเข้าช่องทางซ้ายนะครับ เพื่อจะออก จากถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ เมื่อขับไปข้างหน้าเราก็จะเห็นป้ายลาดกระบังอ่อนนุช ครับ แล้วก็ ออกทางซ้ายได้เลยนะครับ เมื่อออกจากเส้นหลักนะครับมอเตอร์เวย์นะครับ เราใช้เส้นทางนี้คู่ขนานมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดทางจะเป็นทางสามแยกนะครับ แล้วก็ขับตรงต่อไปได้เลย ถนนก็จะคู่ขนานเส้น มอเตอร์เวย์ไป สักระยะนะครับ เราก็จะเห็น ทางแยกอยู่ตรงหน้านะครับ เราก็ชะลอความเร็วนะครับ เพื่อทาง เมื่อถึงทางแยกแล้วเราก็จะเตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับ โดยจะเดินทาง ใช้เส้นทางถนนหลวงแพ่งนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า จุดหมายของเราอยู่อีกไม่ไกลนะครับ ถึงสามแยกตรงนี้แล้วเนี่ย เลี้ยวไปขับรถไปอีกสัก เล็กน้อยนะครับ ก็จะถึงจุดหมาย นะครับ เส้นถนนข้างหน้าก็คือถนนหลวงแพ่งนะครับ เมื่อออกจากทางแยกตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาใช้ระยะเวลา ระยะทางประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ซึ่งพอเลี้ยวมาด้านหน้าก็จะเป็น ไฟสัญญาณจราจร นะครับ ที่อยู่ด้านหน้า หนึ่ง จุดนะครับ จะผ่านตรงนี้ไป ขับผ่านไฟจราจรนะครับ ตรงนี้ เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยให้เรา อยู่ช่องทางขวานะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการกลับรถนะครับ เพราะว่าไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะถึงจุดกลับรถ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเส้นทาง ครั้งแรกนะครับ หาก ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่าน ผู้รับ ฟังรับชมนะครับ ขับตรงมาสักระยะก็จะเห็นป้าย จราจรให้ยูเทิร์นนะครับ นะครับ แล้วก็เตรียมตัวยูเทิร์นกันเลย เมื่อยูเทิร์นแล้วนะครับ ให้ชะลอความเร็วนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราทางแยกก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ โอเค เรายูเทิร์นแล้วนะครับ จะเห็นป้ายทางเข้าอยู่ซ้ายมือนะครับ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพนะครับ เราก็จะขับตรงเข้าไปด้านในนะครับ ขับตรงต่อไปประมาณ สอง นาทีนะครับ เราจะเห็นจุดหมายของเราอยู่ ด้านหน้านะครับ ถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ เรามาถึงก็เป็นช่วงเช้านะช่วงเช้าพอดีเลยที่ สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตเปิดทำการนะครับ ซึ่งเวลาเปิดทำการก็อยู่ที่ประมาณ สิบนาฬิกา นะครับ ปิดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ บริเวณทางเข้านะครับ ก็มีจุดตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เจลแอลกอฮอล์พร้อมนะครับ ตามสถานการณ์โควิดนะครับ เข้ามาภายในนะครับ ก็จะมีห้างร้าน มากมายนะครับ ไว้คอยบริการทุกท่านนะครับ ที่มาช็อป มาเดินเที่ยวนะครับ ลักษณะภายในนะครับ ก็จะมีจุดพัก จุดพักผ่อน จุดนั่งพักนะครับ เดินเมื่อยก็มีที่นั่งให้ นั่งพัก ตามระยะนะครับ มีร้านไอศกรีมอร่อยไว้คอยบริการ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้า รับชม รับฟังนะครับ แล้วก็ขอฝาก นะครับ ผลงานคลิป ของเรานะครับ ผ่านช่อง PARAT PHA PAI นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปดีๆ จุดไหนที่น่าสนใจ จุดไหนที่น่ากิน น่าช็อป น่าเที่ยว เราจะนำเสนอต่อไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ